ต่อไปจะเป็นรายการวันที่ 31 มกราคมนะคะ เป็นรายการปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายเข้าบัญชีกำไรสุทธินะคะ รายการนี้เราจะเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ ไปที่ Workflow ค่ะ แล้วก็ไปที่รายการปิดบัญชีนะคะ เลือกสมุดรายวันทั่วไปค่ะ กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วก็ไป F3 เพิ่มค่ะ เปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ 31 มกราคมนะคะ เขาจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ที่ปิดงวดแล้วสามารถลงรายการได้คือ Type C และ Type D นะคะ ซึ่งเราจะใช้ Type C ค่ะ ต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือนมกราคมนะคะ กดโอเคค่ะ จะให้เครื่องช่วยสรุปยอดลงบัญชีอะไรให้บ้าง เลือกบัญชีปิดบัญชีทั้งรายได้และค่าใช้จ่ายค่ะ รอสักครู่นะคะ ก็จะปรากฏตามที่เห็นนะคะ โปรแกรมก็จะรันมาจากระบบอื่นๆที่เกี่ยวข้องแล้วนำมาปิดบัญชีในสมุดรายวันนี้นะคะ ก็คือขายสดทั้งหมด 350 บาท 47 สตางค์นะคะ ขายเชื่ออยู่เดบิต 4,813 บาท 8 สตางค์นะคะ สินค้ารับคืนและส่วนลด อยู่เครดิตนะคะ 350 บาท 47 สตางค์ บัญชีซื้อสด อยู่เครดิตนะคะ 10,000 บาท บัญชีซื้อเชื่อ 4,018 บาท 69 สตางค์อยู่เครดิตนะคะ บัญชีต้นทุนขายอยู่ด้านเดบิต 412 บาท 69 สตางค์นะคะ เงินเดือนและโบนัสพนักงาน 40,000 บาทอยู่ด้านเครดิตค่ะ ค่าน้ำขอโทษค่ะ ค่าน้ำประปา 2,100 บาทเครดิตค่ะ ค่าไฟฟ้า 3,100 บาทอยู่ด้านเครดิต ค่าโทรศัพท์ 1,200 บาทก็อยู่ด้านเครดิตเหมือนกัน เงินสมทบกองทุนประกันสังคม 200 บาทก็อยู่เครดิต ค่าเสื่อมราคาเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่ด้านเครดิต 914 บาท 75 สตางค์ สรุปของปีนี้เราขาดทุนนะคะ 56,307 บาท 67 สตางค์ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ F4 เพื่อบันทึกค่ะ เขาจะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่ กด yes ค่ะ เขาก็จะขึ้น หน้าใหม่มาให้ ซึ่งเราไม่ทำต่อแล้วเราก็ Escape ออกค่ะ ยกเลิกการแก้ไขกด Yes ค่ะ รายการปิดรายได้และค่าใช้จ่ายไปบัญชีกำไรขาดทุนก็จะมาปรากฏในหน้าบันทึกรายวันนะคะ เสร็จแล้ว Escape ออกค่ะ Cancel ออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ